อันนี้ก็สนับสนุนมาจำนวนหนึ่งนะครับหาสนับสนุน จากเรื่องอะไรดีๆนะครับมาหา ท่านตั้มนะครับ จากนั้นก็จะเป็นเสียปัตตะก็ เดี๋ยวช่วงมอบรางวัลก็จะให้ ทีมรวมโค้ชนะครับก็จะประกอบโค้ชหล่อโค้ชเฟสนะครับทนายนะครับเสื้อแดงๆโค้ชหล่อจะเป็นโค้ชให้วันนี้เจอกับทีมท่านแก๊ป นะครับ เสร็จคู่นี้เสร็จพักนิดหนึ่ง VIP ต่อแม่วันนี้เดินไปแล้ว ครึ่งแรกไป2ลูกนะครับพลังเพลิง ตัด 2,000 บาทครับตะวันแดงบกสชิวชิวกาฬสินธุ์ 2,000 บาทเฉลิมขวัญหล่อตระกูลประธานหอการค้ากาฬสินธุ์ 1,000 บาทหอการค้าสุพรรณจะให้มา 5,000 บาทโอเคนะครับแล้วก็หลานพ่อพารวย มา 1,000 ท่านทนายเกียงจะให้มอบตรงนั้นเลยวันนี้ 2,000 บาทนะครับก็จะเป็นค่าเสื้อ 1,000 ท่านทนายเกรียงท่านจำลองขุภูนนทาแล้วก็ ทนายชาติชัยนะครับนั่นแหละครับทางน้องศรีเรามานะครับ พี่ศรีมอเราตัวที่ชื่อเล่นพี่ศรีมอเรานะครับ นะครับถือว่าลงขันกันการกุศลครับ โอเคการทีมครับมอบชุดนะครับเป็นท่านทนายป๊อปมอบเงินรางวัล 2,000 พร้อมนะครับชุด 5,000 แล้วก็เสื้อ 2,000 นี่แหละครับคู่ VIP ในวันนี้ นะครับโอเคเป็นอย่างสูงอามก็กำลังเดินทางมา ประตูมีแล้วจากผู้ตัดสินนะครับ
โอ้ครับ ท่านขึ้นเครื่องบินเนี่ยเหมือนกับนั่งรถเมล์นะท่านบอก ก็ยินดีกับที่ พี่ชายได้ลูกชายใช่ไหมครับ ยินดีด้วยนะครับพี่เดี๋ยวจะหามาให้ท่านรองมนุษย์ท่านรองมนุษย์ไปขอบ่อยแล้วกันเดี๋ยวจัดแมตช์บอกก็ได้นะเตย จะได้สวยงามไม่เป็นไรครับโอเค นาทีครับ ใครชนะนะครับได้เบียร์หนึ่งลังนะครับใครแพ้ซื้อให้คนชนะนะครับ ท่านรองเนี่ยชอบจริงๆครับฟุตซอลกีฬา แถมกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ให้จังทันครับ มาแล้วครับมาครับท่านรอง ไปมาที่พี่เล็ก พี่เล็ก ไปท่านแจ๊บครับแจ๊บโยกไปมาที่ผมลืมชื่อพี่โชคหรือเปล่า ผมลืมชื่อพี่เนี่ยให้ท่านนะครับท่านแจ๊บท่านแจ๊บเย้ ปัดเจ้าก็ต้องทาปัดเข่านี่แม่ แล้วก็ดูแม่ไว้ตั้งทาปัดเข่านี่แม่ จะปัดออกเลยนะ ยิงแล้วนี่แม่ต้องดูนี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับตบหน้าจับนี่แล้วอย่างนี้ครับ